สวัสดีค่ะพบกับกิ๊กเช่นเคยค่ะกับช่องประกันในทุ่งลาเวนเดอร์ให้ประกันเป็นเรื่องง่ายๆที่ทุกคนเข้าใจได้นะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะกิ๊กจะอธิบายเกี่ยวข้องกับการทำประกันชีวิตแบบบำนาญซึ่งเป็นโจทย์ที่เพื่อนๆหลายๆคนสอบถามกิ๊กมานะคะกิ๊กก็เลยรวบรวมเป็นคลิปนี้แน่นอนค่ะใครที่กำลังมองหาประกันแบบบำนาญต้องไม่พลาดอีกคลิปหนึ่งก็คือคลิปนี้นะคะคลิปนี้กิ๊กจะเลือกสองแบบมานะคะที่หลายๆท่านเปรียบเทียบคู่กันถามว่าโจทย์ในวันนี้นะคะโจทย์ในวันนี้จะเป็นเพศหญิงอายุห้าสิบห้าปี เตรียมเงินไว้ก้อนหนึ่งสำหรับการทำประกันชีวิตแบบบำนาญเพื่อจะทยอยรับเงินบำนาญตั้งแต่อายุหกสิบจนถึงแปดสิบห้าปี วันนี้กิ๊กเลือกมาให้สองแบบค่ะเป็นแบบประกันบำนาญจากเมืองไทยประกันชีวิตขอย้อนความไปเกี่ยวข้องกับการใช้สิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีนะคะเพื่อนๆทราบไหมคะว่าเบี้ยประกันที่เราทำประกันชีวิตแบบบำนาญสามารถลดหย่อนภาษีได้เท่าไหร่เคยทราบไหมคะว่าจริงๆอ่ะลดหย่อนลดหย่อนภาษีได้สูงสุดคือ สามแสน บาทนะคะแต่เราจะแบ่งเป็นแบบทั่วไปนะคะแบบสามัญนะคะก็คือลดหย่อนได้ หนึ่งแสน บาทประกันสุขภาพอยู่รวมอยู่ในนั้นด้วยคือ สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะแล้วก็ ถ้าใครลดหย่อนส่วนแรกครบแล้ว หนึ่งแสน คุณสามารถลดหย่อนอีก สองแสน บาทในส่วนของประกันชีวิตแบบบำนาญที่ลดหย่อนภาษีได้แต่ถ้าใครนะคะชอบทำประกันชีวิตแบบบำนาญหรือไม่ได้ทำส่วนแรกไว้นะคะคุณสามารถทำประกันชีวิตแบบบำนาญแล้วก็ใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้เต็มแม็กที่ สามแสน บาทนะคะลองตัดสินใจเลือกดูนะคะ วันนี้แบบที่เราจะโฟกัสอย่างที่บอกไปค่ะเป็นเพศหญิงอายุห้าสิบห้าปีนะคะต้องการรับเงินบำนาญในช่วงอายุหกสิบจนไปถึงอายุแปดสิบห้านะคะ เพื่อนๆไม่ไม่ต้องกังวลนะคะว่ากิ๊กไม่ได้เปรียบเทียบแบบอื่นจริงๆในประกันในทุ่งลาเวนเดอร์ในช่องนี้นะคะจะมีแบบบำนาญค่อนข้างจะเยอะมากให้คุณลองชมคลิปแล้วลองเลือกคลิปจากจากคลิปที่มีนะคะว่าแบบไหนที่ถูกใจคุณมากที่สุดถูกต้องตามความวัตถุประสงค์ในการวางแผนเกษียณของคุณมากที่สุดนะคะหรือถ้ายังไม่ตอบโจทย์ก็สามารถ ทักข้อความมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะเดี๋ยวยังไงกิ๊กขอขึ้นเลขที่ใบอนุญาตตัวแทนก่อนนะคะด้านข้างนี้พร้อมกับช่องทางการติดต่อนะคะถ้าท่านใดนะคะยังไม่มีตัวแทนดูแลในการนำเสนอแบบประกันเกี่ยวข้องกับการทำประกันแบบบำนาญนะคะกิ๊กยินดีให้ข้อมูลค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะแบบแรกนะคะแบบแรกจะเหมาะกับใครแบบแรกจะเหมาะกับคนที่ต้องการชำระเบี้ยประกันปีเดียว ถามว่าทำประกันชีวิตแบบบำนาญชำระเบี้ยประกันปีเดียวได้ด้วยหรือเปล่าคำตอบคือได้ค่ะแบบนี้ก็คือแบบเมืองไทย แปดห้าศูนย์หนึ่ง ดี หกสิบ นะคะบำนาญลดหย่อนได้นะคะอธิบายทีละนิดนะคะ แปดห้าศูนย์หนึ่ง ดี หกสิบ หมายความว่ายังไงโค้ดนี้นะคะ แปดห้าศูนย์หนึ่ง นี้หมายความว่าชำระเบี้ยประกัน หนึ่ง ปีนะคะ ตัวเลข แปดสิบห้า แปลว่าให้คุณเริ่มรับเงินบำนาญนะคะ ไปจนถึงอายุ แปดสิบห้า ปีนะคะ ดี หกสิบ หมายถึงว่าเริ่มรับตอนอายุ หกสิบ นะคะ รับเงินบำนาญตั้งแต่อายุ หกสิบ จนถึง แปดสิบห้า ปี รับเงินบำนาญปีละ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินเอาประกันหรือว่าทุนประกันนั่นเอง คุณลองคิดดูนะคะ อายุ แปดสิบห้า ลบ หกสิบ นะคะ ก็คือรับเงินบำนาญไปทั้งหมด ยี่สิบหก ปี ปีละ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นับรวมก็ได้ สามร้อยสิบ สามร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์ คิดง่ายๆนะคะ อ่ะ เรามาดูก่อนว่าตัวอย่างจะได้เห็นภาพตัวเลขที่ชัดเจนนะคะ คลิปนี้กิ๊กจะค่อนข้างจะกระชับนิดนึง จะไม่ยาวมาก พอที่จะเป็นไอเดียให้เห็นตัวเลขนะคะ ถ้าจากตัวอย่างคุณพี่ผู้หญิงท่านนี้อายุ ห้าสิบห้า ปี ท่านวางแผนไว้ว่าต้องการเงินตอนเกษียณนะคะ เงินบำนาญสักเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท เดือนละ หนึ่งหมื่น บาท หมายความว่าท่านต้องการรับเงินบำนาญปีละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ถูกต้องไหมคะ เรามาดูกันค่ะว่ากิ๊กต้องนำเสนอทุนประกันเท่าไหร่ แล้วพี่เขาต้องจ่ายเบี้ยประกันที่บอกว่าจ่ายก้อนเดียวจ่ายอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ โจทย์ของกิ๊กในวันนี้นะคะ ก็คือต้องการรับเงินบำนาญปีละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท เพราะฉะนั้นทุนประกันจะถูกกำหนดไว้ที่ หนึ่งล้านบาทค่ะ เพศหญิงอายุ ห้าสิบห้า นะคะ ทำประกันบำนาญ แปดห้าศูนย์หนึ่ง ดี หกสิบ นะคะ ทุนประกัน หนึ่งล้านบาทนะคะ จะได้รับเงินบำนาญปีละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ตั้งแต่อายุ หกสิบ จนถึงอายุ แปดสิบห้า ปีนะคะ รวมรับทั้งหมด ยี่สิบหก ปีนะคะ ยี่สิบหก ปีนะคะ กิ๊กก็เอาไปเลยค่ะว่า หนึ่งแสนสองหมื่น คูณ ยี่สิบหก ปี รับรวมนะคะ เงินบำนาญจะรับรวมอยู่ที่ สามล้านหนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าเบี้ยประกันละเท่าไหร่ เบี้ยประกันอายุนะคะ อายุ ห้าสิบห้า เบี้ยประกันจะอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนสี่พันสองร้อยเจ็ดสิบ บาท เหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่มีเงินก้อนก้อนหนึ่งที่จะวางแผนเกษียณ หรือว่าลูกค้าบางท่านกำลังมีกองทุนอยู่ก้อนหนึ่ง หรือมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งที่เก็บเพื่อจะวางแผนในช่วงเกษียณนะคะ เขาก็เลือกทำประกันชีวิตแบบบำนาญเพื่อเอาเงินหนึ่งก้อนนะคะ มาทำบำนาญแล้วก็ทยอยรับเงินบำนาญนะคะ จากที่บอกไปทุนประกัน หนึ่งล้านนะคะ เบี้ยจะอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนสี่พันสองร้อยเจ็ดสิบ คุณเอาเงินก้อนหนึ่งก้อนนะคะ มาทำประกัน แล้วทยอยทยอยรับเงินบำนาญตั้งแต่อายุ หกสิบ จนถึงอายุ แปดสิบห้า ปีละแสนสอง ครบกำหนดนะคะ ตั้งแต่ หกสิบ จน แปดสิบห้า ถ้าถามว่าคุณได้เงินบำนาญเท่าไหร่ จะลองคิดดูว่ามันจะได้เยอะกว่าเบี้ยที่คุณชำระไปเท่าไหร่ มองเห็นเลขชัดเจนเลยนะคะ บำนาญรับรวมก็ประมาณ สามล้านหนึ่งแสนสองหมื่น ชำระเบี้ย หนึ่งล้านเก้าแสนสี่พันสองร้อยเจ็ดสิบ ผลต่างนะคะ ตลอดอายุสัญญาจนครบอายุ แปดสิบห้า ผลต่างที่คุณจะได้เงินบำนาญมากกว่าเบี้ยที่คุณชำระไปจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาทนะคะ พอเห็นตัวเลขพอลองนึกภาพออก อาจจะมีคำถามเพิ่มเติมว่าแล้วความคุ้มครองชีวิตล่ะคะ ความคุ้มครองชีวิตนะคะ เบี้ยประกันชีวิต ตัวบำนาญ แปดห้าศูนย์หนึ่ง หรือ หกสิบ นี้ ในช่วงที่คุณชำระเบี้ยอยู่อะค่ะ ในช่วงที่ก่อนก่อนรับเงินบำนาญเนาะ พี่เขาทำตอนอายุตัวอย่างทำตอนอายุ ห้าสิบห้า เริ่มรับตอนอายุ หกสิบ ช่วงก่อนเนี่ยค่ะ ตั้งแต่ ห้าสิบห้า จนถึงอายุ ห้าสิบเก้า เนี่ยค่ะ ความคุ้มครองชีวิตจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ยประกันนะคะ ในที่นี้ก็คือ สองล้านเก้าหมื่นสี่พันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท แล้วถามว่าหากเป็นหากเสียชีวิตนะคะ ในช่วงที่กำลังรับเงินบำนาญอยู่ คนข้างหลังหรือว่าผู้รับผลประโยชน์ทายาทจะได้รับเท่าไหร่ ตัวนี้คิดง่ายๆเลยค่ะ ก็คือให้คุณนำเบี้ยประกันที่คุณชำระมาก้อนเดียวก็ประมาณล้านเก้าเมื่อสักครู่ แล้วลองดูนะคะว่ารับเงินบำนาญที่บอกว่าปีละแสนสองรับไปแล้วกี่ปีนะคะ รับไปปีนึงก็เอาแสนสองไปลบออกจากล้านเก้าเหลืออยู่เท่าไหร่ตรงนั้นค่ะ คือผลประโยชน์ที่บริษัทประกันจะส่งต่อให้ผู้รับผลประโยชน์หรือว่าทายาทนั่นเองค่ะก็ลองดูว่าถ้าสมมติว่ารับเงินบำนาญไปแล้ว ห้า ปีใช่ไหมคะ ก็เราก็เอาแสนสอง ไปคูณห้าก็คืออยู่ที่หกแสนนะคะ เบี้ยก็ล้านล้านเก้าใช่ไหมคะ ไปลบหกแสนเหลือเท่าไหร่ตรงนั้นค่ะ คือผลประโยชน์ที่ผู้รับผลประโยชน์จะได้รับค่ะ จบไปแล้วเรื่องตัวเลขเรื่องผลประโยชน์ของแบบประกันแบบ แปดห้าศูนย์หนึ่ง ดี หกสิบ นะคะ ตัวนี้นะคะใครทำได้บ้างทำได้ตั้งแต่อายุ สามสิบ จนถึงอายุ ห้าสิบแปด ปีนะคะ ท่านใดที่ ใกล้จะเกษียณแล้วใกล้จะ หกสิบ แล้ว แล้วก็ยังยังทำทันนะคะ อายุยังไม่เกิน ห้าสิบแปด ก็เลือกทำแบบ แปดห้าศูนย์หนึ่ง ดี หกสิบ แบบนี้ได้นะคะ เน้นอีกครั้งค่ะว่าแบบนี้ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะถูกใจกับกลุ่มที่เป็นกลุ่มอาชีพอิสระหรือมีความพร้อมในด้านรายได้เป็นบางปีนะคะ หรือมีเงินก้อนใหญ่เป็นพิเศษในปีนั้นๆ แล้วก็ต้องการวางแผนในการใช้เงินวางแผนเกษียณนะคะ ในช่วงที่เราอาจจะต้องไม่ต้องทำงานแล้ว แต่เราก็ยังมีเงินบำนาญเข้าในทุกๆปี อ่ะ โอเคนะคะ จบไปแล้วกับแบบแรกที่กิ๊กนำมาเปรียบเทียบในวันนี้ ไปกันที่อีกแบบหนึ่งเลยนะคะ อีกแบบหนึ่งกิ๊กเลือกมาแบนแบบ เขาเรียกว่าถ้าเป็นตัวเลขเหมือนกันจะชื่อว่า แปดห้าศูนย์ห้า บำนาญลดหย่อนได้นะคะ หรือว่ามีอีกชื่อหนึ่งก็คือเมืองไทยรีเทิร์นรีไทร์นะคะ แปดห้าศูนย์ห้า อธิบายความหมายนิดนึงค่ะ แปดห้าศูนย์ห้า หมายความว่าให้คุณชำระเบี้ยประกัน ห้า ปี ตัวนี้รับเงินบำนาญเหมือนกันค่ะ เริ่มรับตั้งแต่อายุ หกสิบ รับไปจนถึงอายุ แปดสิบห้า นะคะ รับรวมแล้วก็ ยี่สิบหก ปี แต่จุดแตกต่างค่ะ คือแบบนี้นะคะ จะรับเงินบำนาญปีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินเอาประกันหรือทุนประกันนั่นเอง เพราะฉะนั้นจากโจทย์เมื่อสักครู่นะคะ กิ๊กยกตัวอย่างโจทย์เดียวกันที่เป็นเพศหญิงอายุ ห้าสิบห้า โจทย์คือรับเงินบำนาญปีละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท เพราะฉะนั้นเคสนี้ทุนประกันจะอยู่ที่ หกแสน บาท ถูกต้องไหมคะ หกแสน บาท พอ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หกแสน เงินบำนาญที่จะได้รับก็คือปีละ หนึ่งแสนสองหมื่น เช่นเดียวกันนะคะ เรามาดูว่าเบี้ยประกันเป็นยังไงนะคะ ยกตัวอย่างเลยค่ะ เพศหญิงอายุ ห้าสิบห้า ทำประกันบำนาญเมืองไทย Return Retire แปดห้าศูนย์ห้า ที่ทุนประกัน หกแสน บาทนะคะ จะได้รับเงินบำนาญนะคะ ปีละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท รับตั้งแต่อายุ หกสิบ ปีไปจนถึงอายุ แปดสิบห้า ปีนะคะ ชำระเบี้ยประกัน ห้า ปี โดยชำระเบี้ยประกันตกอยู่ที่ปีละ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพันสี่สิบหก บาท แล้วถ้าถามว่าลองคำนวณให้หน่อยสิคะว่า ห้า ปีชำระเบี้ยประกันรวมอยู่ที่เท่าไหร่ ตั้งตัวเลขเลยค่ะ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพันสี่สิบหก บาท คูณ ห้า ปีนะคะ ชำระเบี้ยประกันตกอยู่ที่ สองล้านสองแสนสี่หมื่นห้าพันสองร้อยสามสิบ แล้วก็เงินบำนาญที่จะได้รับก็จะเท่ากันกับเคสเมื่อสักครู่ก็คือรับปีละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท รับ ยี่สิบหก ปี ตลอดอายุสัญญารับรวม สามล้านหนึ่งแสนสองหมื่น บาท ผลประโยชน์ที่ได้รับมากกว่า เบี้ยที่ชำระไปจะตกอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ นี่คือแบบสอง สองแบบก็พอจะเป็นไอเดียได้นะคะ เป็นตัวอย่างให้ทราบว่าถ้าคุณเลือกชำระเบี้ยประกันก้อนเดียวก็จ่ายปีเดียวจบที่ล้านเก้า แต่บางท่านก็จะเลือกชำระ อาจจะแบบ อ่ะแบ่งชำระเป็นเงินก้อนดีกว่า สะดวกที่จะชำระ ห้า ปีอ่ะก็แบ่งนะคะ แบบ แปดห้าศูนย์ห้า แบบนี้ แบบ แปดห้าศูนย์ห้า แบบนี้ความคุ้มครองชีวิตเป็นยังไง ในช่วงที่ก่อนอายุ หกสิบ นะคะ ความคุ้มครองชีวิตจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ยที่ชำระมาแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าคุณตัดสินใจทำแบบนี้ในแต่ละปีกิ๊กก็จะคำนวณให้ว่าในปีแรกที่คุณชำระเบี้ยมาแล้วนะคะ ความคุ้มครองชีวิตหากเกิดอะไรขึ้นในปีนั้น ความคุ้มครองชีวิตจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ยที่ชำระมา หนึ่ง ปีถ้าชำระไป สาม ปีนะคะ ความคุ้มครองชีวิตก็คือคุ้มครองอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ ของผลรวมเบี้ยที่ชำระมา สาม ปี แล้วถ้าถามว่าความคุ้มครองชีวิตกรณีในช่วงที่เรารับเงินบำนาญไปแล้ว แบบ แปดห้าศูนย์ห้า แบบเมืองไทยรีเทิร์นรีไทร์ตัวนี้การันตีเงินบำนาญอยู่ที่ สิบห้า ปี ก็คือ สิบห้า ปีนับจากอายุ หกสิบ ก็คือ เจ็ดสิบห้า ถ้าในช่วงที่คุณอายุ หกสิบ ถึงอายุ เจ็ดสิบสี่ ช่วงนี้ค่ะ หากเกิดจากไปนะคะ ก่อนไปวันจากไปก่อนนะคะ ผลประโยชน์ที่ทายาทหรือผู้รับผลประโยชน์จะได้รับ เขาจะคำนวณจากมูลค่าปัจจุบันของเงินบำนาญที่ยังรับไม่ครบ สิบห้า ปีนะคะ ใช้อัตราดอกเบี้ยอะไรคำนวณ ใช้อัตราดอกเบี้ยเดียวเดียวกับการคำนวณอัตราดอกเบี้ย ของการคำนวณเบี้ยประกันนั่นเองค่ะ แล้วก็เดี๋ยวกิ๊กจะมีตารางคำนวณให้ไปด้วยนะคะ พอเราทราบกันแล้วนะคะของแบบ แปดห้าศูนย์ห้า เป็นยังไง แปดห้าศูนย์ห้า ใครทำได้บ้างนะคะ แปดห้าศูนย์ห้า นะคะทำได้ตั้งแต่อายุ ยี่สิบ จนถึงอายุ ห้าสิบห้า ปีนะคะ อายุ ห้าสิบห้า จะเป็นปีสุดท้ายที่สามารถทำแบบนี้ได้นะคะ เพราะว่าชำระเบี้ย ห้า ปีพอดีนะคะ แต่แบบเมื่อสักครู่ แปดห้าศูนย์หนึ่ง คุณยังทำได้นะคะ ตั้งแต่อายุ สามสิบ นะคะ จนถึงอายุ ห้าสิบแปด ปีนะคะ นี่เดี๋ยวนี่คือจุดจุดแตกต่างกันระหว่างสองแบบที่คุณลูกค้ามักจะเปรียบเทียบกันนะคะ บางท่านก็ชอบที่จะชำระเบี้ย ห้า ปีทยอยชำระก็ได้ หรือบางท่านโฟกัสเงินก้อนก้อนหนึ่งคุณลูกค้ากลุ่มที่ต้องการชำระเบี้ยประกันก้อนเดียวก็มีอยู่เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นกิ๊กถึงเปรียบเทียบ สอง แบบในวันนี้ก็คือแบบ แปดห้าศูนย์หนึ่ง ดี หกสิบ และแบบ แปดห้าศูนย์ห้า นะคะ ทั้งสองแบบเหมือนกันคือรับเงินบำนาญนะคะ ตั้งแต่อายุ หกสิบ จนถึงอายุ แปดสิบห้า นะคะ เพียงแค่คุณวางแผนเกษียณไว้ด้วยการทำประกันชีวิตแบบบำนาญไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าในช่วงบั้นปลายชีวิตในช่วงเกษียณคุณจะมีเงินพอหรือเปล่าและที่สำคัญที่ใครๆก็ทราบดีว่าถ้าเราเริ่มวางแผนเร็วนะคะ อายุน้อยเบี้ยประกันก็ยิ่งถูกลงผลประโยชน์เราก็ได้ยิ่งได้มากยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้ก็อย่างที่บอกไปเพื่อนๆท่านใดชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามกันด้วย และถ้าใครอยากให้กิ๊กทำแบบประกันเพื่อเปรียบเทียบให้เข้าใจมากยิ่งขึ้น และก็เป็นการแชร์ให้คนอื่นที่ติดตามรับชมช่องประกันในทุ่งลาเวนเดอร์ได้ติดตามด้วยก็คอมเมนต์ทิ้งไว้หรือว่าทักไลน์มาได้เลยค่ะไลน์แอดประกันในทุ่งลาเวนเดอร์ค่ะ ยังไงนะคะกิ๊กหวังหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนจะมีการวางแผนการเงินวางแผนเกษียณในช่วงที่เรายังยังทำงานอยู่เนี่ยเราวางแผนไว้ก่อนวางแผนเร็วนะคะ ก็จะดีมากๆเลยค่ะ ยังไงวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมมาถึงตอนนี้นะคะ ให้ประกันเป็นเรื่องง่ายๆที่ทุกคนเข้าใจได้วันนี้กิ๊กลาไปก่อนสวัสดีค่ะ